วันนี้แม่ค้าลืมเอาเตามาอีกเตาหนึ่งแหละช้านิดหนึ่ง
จะหมดแล้วนะพ่อค้าจะกลับบ้านแล้วนะ นี่ครับมานี่มาดู
ขายกุ้งเผาเขาไหมคะกุ้งเผา
สงสัยอะดิทั้งร้านผมมีแค่นี้
พี่แอม
แปดเซียนครับ อร่อยมาก
แปดเสียง
ถั่วแปดเซียนแล้วมาปกติ150 20 บาท
ขายแบบ กุ้งเผาไหมคะเผาร้อนๆเลยครับ นะ คนเผาแพ้กุ้งได้ไหม <laughs> พ่อค้าแพ้กุ้งอะแม่ อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะแม่ค่ะแม่ขายอะไร
20 บาทจ้ะแม่20 บาทแปดเซียนมาเลยจ้ะ
มะม่วงน้ำปลาหวาน เปรี้ยวปากมะม่วงน้ำปลาหวานอยู่บล็อกอยู่แถบ
ถั่วแปดเซียนแม่
A นะแถบเดียวกับเปาเลยนะคะ
มาดู อร่อยมากต้มมาร้อนๆตุ๋นมา8 ชั่วโมง
ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
20 บาท
เย้ ระดาขอบคุณครับพี่หนูแมมสวัสดีค่ะวันนี้พี่กิ๊กก็มานะ
ปกติขาย 150 โอ้ยยาขอบคุณ
พี่กิ๊กอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกับพี่กิ๊กเนาะมาแล้วมาแล้วมาแล้วร้อนๆเลยครับกุ้งเผาร้อนๆเลยครับ ซีฟู้ดแซ่บๆครับ
โอ้ยไม่อายครับแม่
นี
อันนี้ไปขอตังค์เขาว่าอายแน่
่ ของเราก็คือค่อยๆย่าง
ยายผมขอโทษนะไม่มีอะไรให้นอกจากแก้วนี้ที่เหลือไปหาช้อนโอกาสหน้า
ค่อยๆย่าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
หลอดก็ไม่มี
พ่อค้าไหวไหม
เอาไหมมาเอาป่ะ
พ่อค้าแก้มแดง พ่อค้าแก้มแดงมากเลยว่ะ
มันคือถั่วแปดอย่าง อร่อยมากปกติ150
<laughs> กุ้งเผาไหมคะคนสวย
ขายอยู่ในโรงแรมแต่ว่าผมเอามาขายนอก
กุ้งเผาไหม
20 บาท
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเป็นแม่ค้านะ
ขนมปังไม่เอามามันเสีย ผมกลัวมันเสีย
แม่ค้าวันแรก
แม่ที่ไหนที่นู่นใช่ไหม
POV แม่ค้าวันแรก
อ๋อมาหม่ำนะเอาไป
ลืมเอาเตามา แต่อันนี้คือเตาที่แม่หมิวนะแต่ว่าตอนแรกตั้งใจจะเอาแบบ
ไม่มีถ้วยอยากกินใจเย็นๆรอให้มันละลายก่อนอร่อย
เอาเตาที่บ้านมาอีกอันหนึ่งใหญ่กว่า
อะไรมาอะไร อ๋อเออ
ว้าว ตัวใหญ่มาก สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า20 บาทเชิญได้จ้า
งานอะไรวันนี้งานโอ้โห โอ้โหคุณโอ้โหอร่อยเฟสนะคะวันนี้วันแรกนะคะ
รับอะไรดีจ้า20 บาทครับ
แม่ค้าสวยขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวมะรืนนี้แม่ค้าขอตัวไปถ่ายหนังนะคะ
อร่อยมากนะแม่ อร่อยฝากเรียนเชิญด้านในด้วยนะ
ช่วงนี้แม่ค้าก็มีทั้งคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็หนังด้วยนะ
มาเลย20 นะ 20 มาเลยมาเลยอร่อยอร่อย
หนังใกล้เสร็จแล้ว
20 บาท
แต่ว่าได้ดูปีหน้านะคะ พรุ่งนี้ 5 โมงเย็นถึงประมาณ 3 ทุ่มอ่ะเพราะว่าตอนเช้าต้องไปถ่ายหนัง
วันนี้เราขายพริกไงเราขายพริก ได้เดี๋ยวไปเจอกันมาแบบ ผมไปแน่อันนั้นน่ะ
เอาไหมนะ
อุ้ยสวัสดีค่ะเมีย
ไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เมียคนแรกของแอมนะเนี่ย
พี่ระวังร้อน
หม้อ
ระวังหม้อร้อน
เมียคนแรกนะตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ระวังหม้อร้อน
อายุเท่าไหร่
14
ไปที่ไหนกัน
ใช่เหรอที่ไหนอะ
นิวซีแลนด์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ที่นิวซีแลนด์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ปองคิดถึงพี่ปองว่ะ จำน้องได้ไหมเนี่ย
ขยันจังใช่แล้ว
จำน้องได้ไหมเนี่ย
นี่ พี่ตูนซูชิ
ผมณเดชน์เรียกแอมเอิมอะไรเรียกมาริโอก็ได้
ซูชิค่ะ พี่อะไรพี่ตูนนี่พี่ตูนหรือเปล่าพี่ตูน
ไปแค่นี้ ก็แค่นี้แหละ
<laughs> ไม่ใช่พี่ตูนบอดี้สแลมค่ะ
งงเลยดิงงเลยดิ
พี่ตูนซูชิค่ะนี่ วันนี้เราเป็นเพื่อนๆกับพี่ๆ
ก็มีแค่นี้แหละขาย20 บาท
<laughs> ขอบคุณครับไว้ อันนี้ไหมพี่ตูนแถบนู้น
ไม่ก็เขาให้มาก็ต้องมา
ซูชิอ่ะ
เรารับปากเขาไปแล้วว่าไม่ให้เสียชื่อ
ขายที่จุฬาซอย 5นะครับ
อย่าให้เสียชื่อ
บูธตรงข้ามนี่คือใครเนี่ย
คนเรารับปากกันแล้วอย่าให้เสียชื่อ
<laughs> อยากรู้จัง
ได้เลยค่ะ
พ่อค้าย่างไม่ทันแล้ว
ฉันเป็นคนที่แต่งหน้าฉันที่ นิวซีแลนด์
กุ้งค่ะกุ้งเผาไหมคะ ร้อนๆเลยค่ะ
มายังของเราอะ
มาแล้วนี่ขอบคุณครับ350จ้า
อ๋อโอเคเท่าไหร่จ๊ะ มาเลยมาเลย
นี่น้องมิวน้องมิว
สแกน
พี่อุดหนุน เนี่ยเป็นไงอุดหนุนกันเองแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กมหาลัยจุฬานะน้องๆนะคะโอ้ยเราเป็นรุ่นพี่แล้วอะเราเป็นแบบพี่โตแล้วอะ
สวัสดีจ้าเชิญได้นายเลยนะจ้า20 บาทจ้าเชิญเลยจ้า อาหารว่างจ้า20 บาทจ้าหรือว่าถ้าอยากจะกินของหนักหน่อยนะครับ
กุ้งเผาค่ะ
กุ้งเผากุ้งเผา
อยากว่ายน้ำได้มากินกุ้งเผาค่ะ <laughs> กุ้งเผาไหมคะกุ้งเผาปาวลีค่ะ
มาเลยมาเลย จ้า
ปลุกความเป็นแม่ค้าในตัวคุณหนูได้ไหม
ดีมากโอน
เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆหนูชอบขายของมากตอนเด็กๆหนูขายเสื้อผ้าแข่งกับแม่มาแล้วนะคะกุ้งเผาไหมคะลูก
หวานเจี๊ยบ พี่หนูลูกมันเยอะไปอ่ะนี่เอาไปคืนมันเยอะเกิน
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่
ไม่ได้มันเยอะเกิน
ไม่เป็นไร
ห่วง
ทั้ง7 ตัว
แมวแมว
<laughs> ขอบคุณครับ
จ้าเอ๋สวัสดีจ้า20 บาทจ้า ซื้อข้าวแล้วอย่าลืมซื้อน้ำนะมาทางนี้ 20 บาทอร่อยอร่อย
อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยจริงๆนี่ไม่ได้โม้อร่อยจริงๆมีประโยชน์ด้วย
โหเปาคนดูเยอะ
ว้าว 8 เซียน
สวัสดีจ้า20 บาท20 บาท
อันนี้ครับ
8 เซียน 8 เซียนของเรา
8 เซียน 8 เซียน8 เซียน
ออกโตนัสออกโตนัส
<laughs> นี่นะ
ออกโตแปลว่า8
อ๋อ
คือตัว8 อย่าง
ภาษาอะไรอะ
ภาษา ไอ้นี่อะไรนะภาษาไอ้นี่
<laughs> ออกโต
ออสโลอะไรเดี๋ยวจะ
อ๋อเหรอ
ทางนู้นทางนู้น
มาละ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะกุ้งเผาไหมคะ
20 บาทครับ20บาทครับเชิญเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะจ้า20
กุ้งเผาร้อนๆค่ะ
บาทจ้า
กุ้งเผาไหมจ้าคนสวย
อร่อยนะจ้า 20 บาทจ้าเชิญเลยจ้า
ต้องเรียกว่าคนสวยพี่คนสวยอุ๊ยขอบคุณครับ แม่ค้า แม่ค้าพ่อค้านี่ไง วันนี้แม่ค้าไปประชุมเรื่องเพลงมาด้วยก็ เร็วๆนี้ก็จะได้ฟังเพลงของแม่ค้าด้วยนะคะทุกคนค่ะ อยู่จุฬาซอย5ค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีจ้า20 บาทเท่านั้นพี่20
ที่รักเรามีหุ้นส่วนเราอู้
อะไร
เราไปซื้อหนึ่งนมนัวไอโด
ใคร
ดอมิเนนไอ้ดอมิเนนกับนายน้อยมันไป
แมน
20 บาทจ้ะ
อู้หนึ่งนมนัว
เอาไม่ใส่กล่องแล้ว ใส่กล่องสิ
ใส่ไปให้หมดเลย
โอ้ไม่มีของข้างหน้ามันก็จะเงาเงา
20 บาทจ้ะไม่อร่อยคืนเงินเลยจ้ะ
กุ้งเผาไหมคะ กุ้งเผาไหมคะ น้ำจิ้มแซ่บมากเลยนะคะ
มาอร่อยนะ 20 บาทนะสดชื่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขายไม่ประจำค่ะมาคือที่จริงอ่ะวันนี้ก็คือแบบมีพี่ชวนมา
อ่าก็เลยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
พี่เอไงพี่ เอ comedy เขาชวนมาเราก็เลยซะหน่อยค่ะเราอยากจะรู้ว่าเราทำได้ปะ นี่แหละค่ะวางขายแล้ว
ขายแล้ว
ดูเลยดูเลย
เอาไหม20บาท
ดูเลยดูเลย20 บาทเท่านั้นมีประโยชน์ด้วย
อร่อยมากจ้ะ เอาไหม
<laughs>
พี่นนท์รีบเปล่า
ไอ้นี่ได้นะซื้อในออนไลน์เลยเดี๋ยวพี่ส่งให้
ได้ค่ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
กุ้งเผาได้นะคะนี่เขาตั้งใจมาขนมปังพี่กันทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่อะสิ ไม่เอามาไม่ได้ไงจริงๆ
ออนไลน์ซื้อออนไลน์ซื้อออนไลน์ ขายเท่าไหร่อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งสุพรรณนะคะมาจากบ่อสุพรรณของน้องนี่ นี่ อันนี้กล่องเนี้ย350 บาทครับน้ำจิ้มแซ่บๆเอาไปเลย
มานะคะ
มานะคะมานะคะ
พรุ่งนี้หนูขายอยู่ มานะ
โอเคพรุ่งนี้ก็มาพรุ่งนี้ก็มาแต่ว่ามะรืนอาจจะไม่มานะคะเพราะว่าเปาไปถ่ายหนัง Netflix นะคะ
เฮ้ยอร่อยมากกุ้งอ่ะน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะ
มะรืน 21 พรุ่งนี้วันที่อะไร21ไปถ่ายหนังสวัสดีค่ะกุ้งเผาไหมคะรอๆเลยค่ะ เป็นไงหนูขยันไหม ให้รางวัลคนขยันก็สักหน่อย
ไหนอะไรของเธอเนี่ย
ตัวแปดเซียน
ขายยัง
ขายแล้ว
ดีค่ะ
หมดแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวมันคือเปิดหม้อดูอยู่ในหม้อ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบน้องๆนักศึกษาทั้งนั้นเลยอ่ะ
อร่อย
กุ้งเผาจริงๆใช่ไหมล่ะ เขาเรียกว่า
เป็นขนมหรือเป็นอะไรอ่ะ
กุ้งฌาปนกิจ
ฮะ
เป็นขนม
นอ
ไม่แบบกินแบบอิ่มนะ
หัว
กุ้งฌาปนกิจ
อุ้งจะไป
พี่ขำมากนี่พี่โก้ค่ะพี่โก้ค่ะ
สวัสดีจ้า 20 บาทเท่านั้นจ้าปกติ150วันนี้
เลิศ
เลิศมาก
ขาย20 บาทจ้า
เลิศ
กุ้งเผาไหมคะ
เลิศ
มาดูก่อนมาดูก่อน
ได้
ร้อนนะ
อร่อย
เอาเลยลูก
แม่มาดูก่อน
มีไซส์เดียวเหรอ
20 บาทไม่ได้พูดเล่นขาย 20 บาทจริงๆ
ไซส์เดียวไซส์เดียวเลยแม่ใช่
มา ช่วยประเดิมซื้อให้
ว้าวขอบคุณค่ะพี่โก้มาเดิม
มาเร็ว จะดูสิ
พี่โก้มาเดิม
ฝีมือปาวลีควรจะทำอาหารต่อหรือพอแค่นี้
หนูเดี๋ยวถามก่อนว่าหนูทำอะไรบ้าง
อร่อยนะ
อ้าวหนูทำหรือเปล่า
หนูทำอะไร
กินแล้วอร่อย
นี่
นี่ไลฟ์สดอย่างเดียว
หนูไม่ทำประโยชน์ให้เขาเลยเหรอ
หนูไลฟ์สดหนูถือกล้องอย่างเดียวแม่
ไหนจะดูซิว่ากุ้งจะเปิดเลยเปิดเลย
ไปเลยเหรอแม่กินตรงนี้เลยเหรอ
กินโชว์เลย
ย
เดี๋ยวก่อนนะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ย่างมาดีหรือเปล่าอุ้ยร้อนร้อนอยู่โอเคโอเค
ร้อนมากร้อนมากร้อนมาก
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
มีบริการพัดเป่าพัดวี
ถ้าเปิดโชว์เลยก็แบบอะไร
นี่ มันร้อนนะแม่ใช่
มันร้อนว่ะ
ร้อนนะแม่
ร้อนมาก แม่เอาไปอีกไปอีก
แม่ค่อยถ่ายคลิปมาด่าได้ไหม
ไม่
ทำไมอร่อย
ร้านน่ะอยู่ข้างกัน
ครับ ใช่
ถ้าไม่อร่อยกูเคลี้ยงข้ามมาเลยนะ
<laughs> แม่เคลี้ยงกระท้อนมาได้
เดี๋ยวจะกินน้ำจิ้มก่อนซดน้ำจิ้มว่าเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
นี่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 ดูนี่ดูนี่ดูนี่
เน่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 โอ้
ตัวจริงนี่ตัวจริง
ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว น้ำจิ้มเอิร์ธค่ะน้ำจิ้มเอิร์ธ
สแกนจ่ายหน่อย
อันนี้จิ้มแล้วดูด <laughs> อมแล้วดูด <laughs> ขอบคุณค่ะพี่โอ้ย แซ่บบอแซ่บบอ งื้อขอบคุณค่ะพี่ชายสุด love
ตาไหลเลย
แต่วันนี้พี่ชายมาแบบมินิมอล มินิมอล สวัสดีค่ะกุ้งเผาบาบารีไหมคะ กุ้งเผาร้อนๆค่ะร้อนๆค่ะ
กุ้งเผาอร่อยมากพี่แต่น้ำร้านผม20 บาทเองนะ
<laughs>
อาหารว่าง
อาหารว่าง
จริงคนไม่รู้ว่าขายอะไรดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แต่เขาก็จะโง่กันทุกคนเลยนะพี่นะ
อะไรอ่ะ อยากรู้ไงว่าอะไรดีเอาให้คนแบบสงสัยดี
คล้ายๆแบบเปิดอะไรว่าเขาเรียกว่าอะไรโชว์งูโชว์งู
ว่าแล้วก็ไลฟ์สดบ้างดีกว่า
มาเร็วมาเร็วมาดิมาดิ อยากให้พี่เปามาสุพรรณ
เอาหน่อยนะไลฟ์สดหน่อยได้ไหม
แต่ช่วงนี้พี่เปามีถ่ายหนังน่ะ พี่เปามาแค่งานนี้แหละเพราะว่า อยากลองประเดิมว่าเป็นแม่ค้าแล้วจะเป็นยังไงนะ
กุ้งไหมคะ กุ้งค่ะกุ้ง
Shrimp
เออฉือเออฉือเออฉือ
corn
เออฉือ
ใช่ครับเป็นการฝึกภาษาจีนไปในตัว
ต้องพูดว่าอะไรนี่ห่าว
นี่ฮาว
ไม่รู้พูดราคาอย่างเดียวเลย เราไม่เห่าเลย 20 บาทพี่ 20 บาท
กุ้งเผาไหมคะ ร้อนๆเลยค่ะพี่ค่ะร้อนๆเลยค่ะ
เขียนภาษาจีนติดไว้ไหม
เนาะ เขียนดิเขียนดิ
อะไรนะอะไรนะ
อยากเขียนภาษาจีน
โอ้ดีดีดีเขียนแล้วมีคนดูเลย
ปรากฏว่าเราเขียนผิดเป็น
กุ้งไหมคะ
ข้าวหน้าอะไรปลาดุก อยู่ที่จุฬาซอย5ค่ะทุกคนค่ะ
บรรทัดทองจุฬาซอย5
นี่ค่ะคนสวยว้าว กุ้งเผาไหมคะ
นี่ ฝนไม่มาเขาบนมาแล้ว
<laughs>
โอ้โหร้านเราอะไรเหลืองอะล่ะ
ผ่านบ้าน
ของเหลือง
ผ่านบ้านไปถึงบ้านที่ไหนคะบ้านกรุงเทพหรือบ้านที่ไหน บ้านสุพรรณบ้านสุพรรณพี่ไม่ค่อยได้อยู่ นานๆกลับที
เขาอยากกินในกะเพรา
กินจนน้ำแข็งหมดแล้ว นี่ไงเราจะพี่แอมเราจะถึงชั้นไอ้นี่แล้วนะ <laughs> เราจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะถึงแล้วเหรอ จะถึงชั้นถั่วแล้วนะรอหน่อยนะรอหน่อย
<laughs> จะถึงชั้นถั่วของพี่แอมแล้ว
ไปไหนมา เราก็ไปนั่งร้านเกมรอกัน
อร่อยมากกุ้งเผาไหมแม่คะกุ้งเผาครับ สวัสดีค่ะกุ้งเผาค่ะพี่
สวัสดีเลย
อืม
สวัสดีจ้า
อร่อยมาก
ปกติ150วันนี้20 บาทจ้าเชิญเลยจ้า
จ้า กุ้งเผาร้อนๆคร
20 บาทครับพี่เชิญัเลยครับ
บ
เฮ้ย ทำไมมันมืดมาจังเลยอ่ะ
ไม่อร่อยคืนเลยไม่อร่อยคืนเงิน
เดี๋ยว ปักตะไคร้นี่
ใครก็ได้ปักตะไคร้หน่อย กุ้งเผาให้คนสวย อืม อร่อยจริงเลยอ่ะ
พี่ขอแผ่นหนึ่งนะ
มาพี่เอาเลย อืม อืม